ตายหนึ่งตายหนึ่งเฮ้ยคนคนคนนั้นแน่ ตาย
ตัวหนึ่งแฟงตัวหนึ่งแฟงตัวหนึ่งแฟง
เฮ้ยกูเจ็บกูเจ็บกูเจ็บ
มาสามมาสามพี่มาสามวิ่ง
<laughs> กูวิ่งไม่ได้
วิ่ง เอ้ยคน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 
อยู่ไหน
ข้างล่างข้างล่างข้างล่างมาสองมาสอง
มีปืนปะ
มี
เห็นแล้วละ ตายหนึ่งตายหนึ่ง บัตเตอร์ไปเลยแยกแยกกันแยกกัน
ตัวนึงอยู่ไหน
เฮ้ยคนคนคนนั้นแน่ ตาย กูว่ามันยิงอยู่สถานีตำรวจเนี่ย
ประตูนี้มันล็อกได้ไหม
ออกได้
ล็อกไง
เอาเอาล็อกมึงใส่ประตูไว้
ไม่มีอะไรใส่ล็อก
ล็อกรหัสไง
มันมันไม่ขึ้นนะให้ใส่ล็อก
เหรอ ไปล่านไหมล่ะ
ว่าไงฮะ
เอาดิ
จัดไปครับพี่ชาย
ยิงสถานีตำรวจป่าวะ สถานีตำรวจเลย
เออเรื่อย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 มา
เอ้ยเชี่ยใกล้จัด
ยิงอะไรวะบอทด้วย
ไม่ไม่ไม่มันยิงคนนี่แหละมันมันยิงอันนี้นี่แหละ ระวังนะ มันอยู่หน้าตึกหน้าตึกระวังระวังระวังหน้าตึก มันอยู่หน้าตึกอันนี้ ล่าสุดกูเห็นมันอยู่หน้าตึกนะ
เขา
มันจะอยู่ซ้ายมือมึงอ่ะ
นี่ไหม
มีเสียงปะ
เห็นแล้วเห็นแล้ว
อยู่ไหนอยู่ไหน ไหนปะ
เหี้ยแจมแจมแจม พี่ แจมผมแจม
มันอยู่ตรงไหน
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
มันอยู่ตรงไหนบัตเตอร์
อยู่พุ่มไม้พุ่มไม้พุ่มไม้
พุ่มไม้ไหนวะไอ้เหี้ย
ปืนแจมปืนแจม
กูไม้ไหนกูไม่เห็น หน้ามึงเหรอ
ใช่
อ๋อกูเห็นละกูอ้อมขวา
สองคนสองคนสองคน ตัวหนึ่งแฟงตัวหนึ่งแฟงตัวหนึ่งแฟง
เฮ้ยกูเจ็บกูเจ็บกูเจ็บ ตัวนึงออกขวาไปนู่น กูเป๋กูเป๋มึงอยู่ปะ อีกอีกตัวอีกตัวหนึ่งตายยัง
ยังยัง เฮ้ยเฮ้ยเหี้ยปืนแจม มาสามมาสามพี่มาสามวิ่ง
<laughs> กูวิ่งไม่ได้
วิ่ง วิ่งเลย เอื้อเรียบร้อย
ไอ้กูแตก
โอ้
ไอ้สัตว์เลย
หาเรื่อง